สวัสดีครับผมมาเจอแล้วเยี่ยมหมาพารวยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมนี้เลยฮะสาวทำคุณผู้ชมครับทุน59 บาทขออนุญาตกดโทรแล้วกันยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับเยี่ยมหมาด้วยแล้วกันนะจ๊ะคุณผู้ชมไม่รู้กันว่าที่ทุน59 บาทมันจะปังจะสุดจะดุดสะดุดตรงไหนหรือเปล่าคุณผู้ชมว่าอยากจะจอดเหลือเกินไม่บอกเลยว่าอยากแตกให้จอดแบบว่า แบบน็อตหลุดไปเลยกัน มา59 บาทก็ไปเลยคุณผู้ชมครับผมนะดับร้อนก็หายเย็นดับเย็นก็หายร้อนแบบยาโป๊ยเซียนแบบดาลิสดวงทวารยามาพร้อมขายยานัดหมอมียาดีหมอมัด <laughs> บ้าไม่มีคุณผู้ชมไหม มาดูกันรอบนี้สาวถ้ำครับผมนะเราลำไปอีกสักรอบแล้วกันเพราะว่านี่มีสาวถ้ำด้วยในคลิปนะครับผมนะช่วงนี้เยี่ยมมากลับมาลงประมาณ3คลิปต่อวันนะคุณผู้ชมโอ้แจกรางวัลอย่างเพียบเอาไป10 บาทแตกเต็มหน้าไม่ได้มา10 บาทวะ มาขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันคุณผู้ชมเอาไปดีเมื่อ15 บาทได้อยู่ฮะคอมโบนี้ไปต่อคุณผู้ชมครับผมนะอย่าหยุดอย่าชุดแล้วกันมาได้เพื่อนเอาดีมาต่อสวยงามไปจ้าเอาเลยจ้า เอาเลยจ้าเอาเลยจ้ามา เพื่อนว่าไงเอาดีมาขอได้ขออุ้ย scatter มา4ตัวจ้าคุณผู้ชมเอาเรื่องจัดเลยฮะโอ้โหแบบนี้ได้มา10หมุนฮะกดรับรางวัลแบบไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอไปแล้วไปต่อไม่รอเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับได้หมดสดชื่นเอาดีคิวมาต่อสู้ไปจ้าตรงนี้คุณผู้ชมครับ ไม่เข้าเลยนะไม่เอาเลยนะไม่น่ารักเลยนะเข้ามาหน่อยมาเพื่อนมาสวยมา10 10ไปโอ้โห10 ดีโอ้โหแล้วมันจะลงไม่ได้ไงรถ10 ดีมันไปไม่รอดนะคุณผู้ชมเอาหน่อยมาที่เหลือว่าไง5 รอบมา10ต่อสวยไปจ้ามา7 บาทของบอดี้ไปแล้วเสกเป็นเคมาต่อไม่ได้ต่อฮะโอ้ยเจ้าพระคุณคุณเธอแม่งอยากรอชงรอช่องโอ้โหไม่เข้าเลยดูคุณผู้ชมนั้นไป21 บาทนะ scatter โอ้โหไม่น่ารอดคุณผู้ชมครับไม่น่ารอดตั้งแต่หมายเลขโอ้โหหน้าแดงมาเป็นเจสวยโอ้โหแล้วหน้าแดงหน้าทองมึงดูดีดอกนี้สวยเพื่อน500เจ้าพระคุณกูเธอโอ้โหไปต่อไป20 พันแล้วเอาเรื่องครับผมโอ้โหดอกแรกมาถึงก็จัดเลยมาไปฮะ936 บาท combo นี้ไปถือว่าสุดจัดปาลบอกฮะปังไม่ไหวแล้วแม่มาต่อ64 บาท combo นี้ไปมาเลยเพื่อนว่ามาต่อสวยงามไปจ้าคุณผู้ชมครับผมนะสุดไม่อยู่ดุดไม่อยู่แล้วโอ้โหสุดตีนเกินปังไม่ไหวปังไม่ไหวแล้วแม่คุณผู้ชมเอาเรื่องกระเบื้องแตกเหลือเกินฮะมาเพื่อนคุณ24ไปแล้วจ้ากำไรมาพันเชยแล้วโอ้โหนึกว่าไม่รอดซะแล้วไง ถือว่าสวยจ้าพาราบอกคุณผู้ชมครับโอ้โห ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยไปแล้วกันคุณผู้ชมครับดอกแรกไปต่อเพื่อนมาปรับเดิมพันต่อละกันกับผมนะที่20 บาทนะเอ้ย40หรือไปมาเพื่อนเอาก็ยืนยันมาดิ เอาดีโอ้โห เอ้ยวายไปต่อสู้ไว้เพื่อนแล้ววาย2ตัวแล้วโอ้โหแล้วแม่งเคเต็มหน้าคิดดูแล้วกันเพื่อนไปต่อ780 บาทของโบนี้ไปได้อยู่เอาไปอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆคือแห่งวงการปีแห่งวัดเยียมาพาร้อยไปหนึ่งดอกไป916 บาทเอาดิเพื่อนมา ใส่รัวเลยใส่คอรัวเลยจ้ามาเพื่อนมา scatter ก็ลงมาเฮ้อะมาไม่ต้องเก่งไม่ต้องเครียดอะไรมาเราอยู่กันแบบฉันพี่น้องไม่เข้ามาด้วยแม่งเอ้ยใจร้ายใจดำเหลือเกินเอาเลยสิมาต่อ32 บาทเขาได้ไปแล้วเคว่าไงสวยงามลงมาต่อเพื่อนไหลเลียงแบบนี้ก็สวยดีเอมาเออไม่เข้าต่อไม่เป็นไรเอาดีเอาดีมาน้อยแต่มานะคุณผู้ชมครับบิดเต็มแรงไปเพื่อนมาสวยงามไปจ้าคุณผู้ชมเอาเรื่องไปคิวมาต่อสวยงามไปจ้าคุณผู้ชมมาตรงนี้มาโอ้โหไม่เข้าต่อคุณผู้ชมระเบิดระเบิดกูจะลองแล้วนะไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชม เอาดิเพื่อนมาเข้าหน่อยยังไงเอาดิเกียวต่อสวยไปคุณผู้ชมมาฮะมาเอาเรื่องเสียวต่อสวยงามไปจ้าคุณผู้ชมหยุดไม่อยู่ชุดไม่อยู่แล้วบอกว่าความปังเป็นเลิศนะฮะปังไม่ไหวคือปังไม่ไหวแค่นั้นเองมากัน ว้าวยับไปเลยเอาดีมาเพื่อนมา scatter ลงมา เอาแบบมางามๆแล้วกัน scatter ขอให้ได้ขอให้ดอนมาดอกนี้ต้องโอ้โหยังไม่ลงยังแข่งอยู่ไปต่อคุณผู้ชมครับผมนะไม่ลงก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา80 บาทเสียงามไปดิเอาดิ scatter รอบนี้ต้องมาแล้วไหมถ้า scatter มาก็ได้นะสวยเพื่อนแตกนอกไปอีกมาแล้ววายต่อหน้ามุงหน้าฟ้าแล้วมาสวยเพื่อน3 ตัวแล้วเอาดิ3 ตัวแล้วนะ scatter หลายรอบเหลือเกินลงมาเธอขอร้องแล้วคุณเธอมา ยังมาต่อไม่เป็นไรมา ขออีกหนึ่งตัวเพื่อนกูขอแล้วมากูขอแล้วมาเพื่อนมาลงมาเอาเข้าไปเจริญพรญาติโยมไม่เวนเลยไม่เข้าสักทีแม่งเล่นตัวชิบหาย scatter สาวถ้ำคิดดูเดี๋ยวคุณผู้ชมไปต่อครับผมนะไปต่อไม่รอมันคุณผู้ชมไปต่อไม่รอนะครับผมโอ้โหมาต่อมาได้อยู่ทั้งสดชื่นไปดิเอาดิ ได้หมดสดชื่นมาได้หมดสดจัดเอาไปอีกหนึ่งดอกมาดิยังไงมาดิเพื่อนเคมาต่อสวย14 บาทของโบนี่ไปเอาดีหน้าทงหน้าดงหน้าแดงมา น่ารักก็เยี่ยมมากแล้วป่ะคุณผู้ชมมาต่อ72 บาทได้อยู่เอาดีสวยงามเป็นจ้าดอกนี้มาเริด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 จะแม่คุณผู้ชมไปต่อดิมาเอาดีปังไม่ไหวไปหนึ่งดอก แตกมาทีละนิดทีละหน่อยแม่งยิบย่อยเหลือเกินนะคุณผู้ชมโอ้โหอยากจะแตกแบบสะดุดโอ้โหตอไม้ไปเลยยังไม่ได้เลยวะเนี่ย มาไปต่อ100รายการคุณผู้ชมครับผมมีโอกาสที่28โอ้ แม่ง1 ใน 100มีเขาบอกว่าจับขี้ก็รวยโอ้โหขี้ห่อทองทองห่อขี้โอ้โห สุดไม่ไหวปังไม่ไหวคุณผู้ชมเอาไปอีกหนึ่งดอกเพื่อมาเอาดีมาสวยไปแล้วสวยไปแล้วจ้าคุณผู้ชมครับโอ้บินรอเลยจ้าคุณผู้ชมสุดยอดไม่ไหวปังไม่ไหว มา bet 100 บาทซะด้วยคุณผู้ชมครับไปดูต่อแล้วกันว่าเราจะลุกขึ้นสู้ไหวหรือเปล่าคุณผู้ชมเพราะแล้วเนี่ยไปต่อไม่รอจ้าโอ้โหนาทองมาทอสวยคิดว่าไงคิวมาต่อสวยงามพระรามเป็ดวายมาไปแล้วตรงเป็นคอร์สมอดอกนี้ไปเอาดีเจมต่อสวยงามพระรามเป็ดแล้วเคว่าไงสวยเพื่อนมาต่อมา320 บาทคอมโบนี้ก็ได้หมดทั้งสดซื่น มาอยู่แบบงงๆแม่งแตกงงๆเหมือนกันบางดอกคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันเอาดิมาหน่อยเพื่อนโอ้โหไม่เข้าเลยมาหน่อยเพื่อนมามาหน่อยเพื่อนมาคิวมาต่อสวยงามพระรามเป็ดไปเพื่อนโบบะซัมเบ้ไปดิเอาหน่อยดิโบบะซัมเบ้ไปดิเอาดีมาดิคิวว่าไงคิวว่าไงสวยเพื่อนมาดิหน้าเขี้ยวมาเพื่อนเอาดีไม่เข้าต่อไอ้เหี้ยโอ้โหกูจะลองมาหน่อยโอ้โหไม่เข้าเลยเหลือ2,000แล้ววะ เหลือ 2,000 แล้วว่าคุณผู้ชมเอาดิเพื่อนมาเอาดิเพื่อนมาสวยงามไหมล่ะไม่เข้ามันแตกแบบขาดใจกูว่ากูพูดจริงเลยนะมัน2,000มันต้องน้อยมากคุณผู้ชมโอ้โหน้อยแบบน้อยขี้ๆเลยอะมาปไปกันต่อคุณผู้ชมกับ5,000 5,000ละกันมากูจะใส่ต่อมึงนี่มาที่200 บาทแล้วกูยืนยันไปต่อไม่รอมาดิเพื่อนคือมันแตกน้อยเกินไปบางจังหวะโอ้โหแม่งหลายรอบแล้วกูเห็นหลายรอบจัดเลยแม่งแตกไม่เอาเลยอะไม่เอาเหี้ยอะไรเลย scatter เหี้ยอย่างเกลือโอ้โหคนปกคนแม่มึงน้อยตัดนรกโอ้โหสาวถ้ำนั่งหีมาดิเพื่อนเอามาดิมึงต้องแตกหน่อยเฮ้ยมึงชื่อว่าสาวถ้ำนะเว้ยเกมตำนานนะมึงจะแตกแบบว่าโอ้โหแบบเด็กกระจอกเด็กป.6 ป.6 ไม่ได้มึงต้องแตกแบบเด็กมหาลัยแล้วมาเพื่อนดอกใหญ่ๆโอ้โห scatter ก็ไม่เข้าอีก กูจะเอายังไงกับมึงดีกูถามจริงแตกแบบนี้มาเพื่อน ไม่มาหน่อยโอ้โหไม่มาหน่อยเลยมาให้500 บาทได้อยู่เอาดิเพื่อนไปต่อ360 บาทมา เบส400นะเฮ้ยเอาหน่อยเพื่อนมันลงไวโอ้โหอย่างกันไหลมันอย่างกับขี้รั่วโอ้โหคุณผู้ชมดูดิเอาหน่อยเพื่อน900แม่งเอ้ยยังไม่ทันได้หายใจก็หมดแล้ว900อ่ะพันลงมาดีก็มาดิ800 บาท2 ดอกไปก่อนแล้วเจมาสวยเพื่อนเป็นวายเอาดิมา สวยงามเพื่อนไปต่อมา2,100มากระชากใจไปดิเพื่อนยิ้มกระชากใจฟันล่อไปดิมาดอกนี้ก็สวยงามจัดเลยฮะเอาเรื่องไม่ไหวปังไปดิ แตกหน่อยเว้ยไม่ใช่ไม่แตกเลยมาอีก2,800มา10,000แล้วจ้าเอาเรื่องคุณผู้ชม เอาเรื่องไม่ไหวปังไม่ไหว ปวดจะแตกไม่ก็แตกเฮ้ย มาคุณผู้ชมมาไม่ไหวขัดใจไม่ง่วงนอนเลยมา เอาดีโดดีโดงโดโดงโดโดงโดโดโดดีเด้งดีเด้งดีเด้งโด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 มาดิเพื่อนเอาดิมาเอาดิสิมาต่อสวยขอ10หน่อยมาเดี๋ยวสองอาจึมบืดไปดีมา1,200ไปจ้าเนิบเนิบไปเลยดอกนี้คุณผู้ชมเบส400ไม่ต้องถามว่าลงไว้หรือเปล่าลงไว้เนี่ยผมกดโทโบด้วยคุณผู้ชมคิดดูเดี๋ยวแม่งมือไว้กับผีโอ้โหแม่งไม่เขาจะ โอ้โหเขาแบบนี้ยันฮีเขาเข้าไม่ได้นะประตูคุณผู้ชมโอ้โหแตกกากเกินมาดิ380 บาทเอาดีเคมาต่อสวยไปเพื่อนมา1,900ไปเอาดี <coughs> คันคอเหลือเกินคุณผู้ชม คันคอเหลือเกินมา คันคอยั่วๆจะแม่คุณผู้ชมมาดิเพื่อน เอมาต่อสวยไปจ้าคุณผู้ชมดอกนี้ไปเอาดีมาสวยงามไปจ้าคุณผู้ชมมาลืมๆไปเลยลืมๆไปเลยมา2,600ไปคุณผู้ชมครับผมนะปังไม่ไหว เช็ดขี้เช็ดเหี้ยกันรอเลยคุณผู้ชมนะครับผมในบทสั้นสดเอาดีมาสวยงามพระราแปดคุณผู้ชมครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าแล้วอุ้ยมาจนได้ว่ะเฮ้ยมาจนได้ว่ะเฮ้ย scatter 4 ตัวเอาจนได้ไงประเด็นคุณผู้ชมครับโอ้โหถ้าไม่เข้าก็เกินไปแล้วนะเพราะแตกแม่งโอ้โหแม่งกระจิกกระจ้อยเหลือเกินแล้วไม่รู้ว่าจะแตกหนักหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันว่า scatter แม่ง3 มา 2แล้วไม่แตกเหรอ เฮ้ยกูง่วงนอนจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยมาดิวาย2ตัวสวย แต่เป็นตัวแพงนะวาย2ตัวเสียดายจะชูบูมาสายแรกมาเอาเคมาอย่างสวยโอ้โห32,000นี่นะเพื่อนมาเอาดิพยองพองคนไปเลยมาดิเพื่อนมาโอ้โหแตกจนได้เอาจนได้คุณผู้ชมครับมาดิฮะ โอ้โห สุดไม่ไหวคุณผู้ชมโอ้โหฉลาดแกมโกงเกินคุณผู้ชมเพื่อนมาดิเอาดิเพื่อนมา เอาดิเพื่อนมาดิมาดิไปดิคุณผู้ชมใครไปต่อมาเข็มต่อมา 1,680 บาทได้หมดถ้าสดชื่นไปต่อเอาดิเพื่อนมาเอาโหไม่เข้าเลยมาหน่อยเพื่อนมาเอาสักหน่อยเพื่อนมาแล้วเอาสักหน่อยเพื่อนมาแล้วเข้ามาหน่อยเลยเฮ้ยโอ้โหมึงจะแตกดอกเดียว40,000ไม่ขยับเลยยังไงเรา scatter ก็ได้ลงมา มึงลงมาดอกนี้มาคุณผู้ชมเอาดีดอกแรกก็ว่าวไปดอกช่องสองว่าไงอ่ะช่องสองว่าไงพี่จ๋าก็สวยงามไปดีเอา scatter ซ้อนมาก็สวยงามไปดีเด้อโอ้โหเอาเรื่องก็เบิกแตกไปแล้วคุณผู้ชม เอาละไหมเอาละไหมเอาละไหมฟาดโอต้องมีโอริโอแบบโอ้โหพวกกิโน่แหวนโกโก้แหวนคาราเมลคุณผู้ชมครับโอ้โหจัดไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยดอกนี้โอ้โหพระคุณยอดเธอ เอาดิเพื่อนมาอย่าทำให้มันผิดหวังอย่าทำให้ข้าผิดหวังเด็ดขาดคุณผู้ชมครับ scatter เข้าซ้อมมามึงก็ลงมาเฮ้ยโอ้โหเข้าซ้อมมาไม่เกลือชิบหายแตกมาทองพันซี่ เอาน้อยเพื่อนเดิน6 รอบมาคูณ18ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะเฮ้ยเอาน้อยมาสิมาต่อสู้ไปคุณผู้ชมครับโบบาซาเบ้ไปเอาหน่อยดิ เอาหน่อยเดี๋ยวแล้วมาหน่อยเพื่อนมาแล้วมาดิเพื่อนมา2,400ไปคูณไป กระหึ่มไปเลยละกันนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเพื่อนคิดมาต่อโอ้โห24,000นี่นะจ๊ะอย่าทำให้ข้าผิดหวังเพื่อน88,000ไปแล้วกันครับโอ้โหรางวัลรวมแม่งเอาหน่อย scatter แบบนี้นะคุณผู้ชมครับหน้าแบบค้นหาหน่อยเพื่อนหน้าค้นหาหน่อยเฮ้ยไม่ใช่แบบแตกมาแบบ เบียดเสียดโอ้โหไม่รู้สึกว่าจะแตกเลยไม่เอาไปนะไม่ได้คุณผู้ชมไม่เอาเนอะไม่เอาเด้อคุณผู้ชมมาต่อมามาต่อมาเพื่อนไม่เข้าเลยเอาเรื่องคุณผู้ชมเอารางวัลรวมไปก่อนแล้วกัน293,000โอ้โหแตกดีเหลือเกินแต่ถามว่าพอหรือเปล่าใจเรามันจะไปต่อเลยแล้วเฮ้ยนักเรียนอยู่แล้วเพื่อไปต่อวันนี้สกดแบบรัวๆเลยกันนะคุณผู้ชมมา อย่างที่ก็สุดไม่ไหวนะคุณผู้ชมนะเอาไปดิเพื่อน scatter ลงมาเอาเฮ้ยลงมาเถอะตรงซ้อมมาเถอะก็ไม่ได้นักเกียรติแล้วลงมาไหนก็ลงมาแล้วเพื่อนลงมาลงมาเอื้อไม่เข้าต่อไม่เป็นไรมาลงมาเพื่อนมาลงมาเพื่อนมาลงมาเพื่อนมาลงมาโอ้โหไม่เข้าต่อแม่งจะล้างไปถึงไหนกูท้าไปจะล้างจานล้างบ้านเลยไงแล้วโอ้โหมันก็ล้างเอาล้างเอาไม่พักไม่ผ่อนเลยทีเดียวโอ้โหล้างไม่ต่อมาช่วยเพื่อน เอ้ยหมดคาดหวัง scatter จะไม่เข้าแล้วแหละคุณผู้ชมมันยากเกินไปอ่ะไง มันยากไปหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ใจมันไม่เอาว่าไงวะเฮ้ยเอาหน่อยเพื่อนมาดิเอาดิเพื่อน10มาสักดอกหนึ่งเอาดิเคได้อยู่ไป10มานี่มาเอก็ได้มา10ก็ไม่น้อยหน้านะถ้า10มาไอ้เหี้ย10อย่างเยอะคิดดูดิ10มาจริงด้วยมา19,000สวยบัตรสวยจัดประหลัดบอกไปหนึ่งดอกมาดิเพื่อน เอาเคมาต่อสวยงามไปจ้าคุณผู้ชมมาดิก็มาดิเฮ้ยมาดิคุณผู้ชมปังไม่ไหวคือปังไม่ไหวแล้วจ้าคุณผู้ชมสู้จ้าประหลัดบอกโอ้โหแบบ professional เลยโอ้โหแตกนอกก็ดี เอาไปดิมาเอว่าไงเจก็ได้เอว่าไงเพื่อนนะฟงนะชมพูมาเอามีเขาต่อแกแม่งจะแตกยากก็แตกเย็นเหลือเกินจะแตกเย็นก็แตกยากเหลือเกินโอ้ยจะเกินไปแล้วนะคุณผู้ชมมาดิมา920 บาทเอาดิเพื่อนไปที่เหลือว่าไงที่เหลือว่าไงเอมาต่อสวยงามไปจ้าคุณผู้ชมมารวมๆแล้วกันดอกแรกสวยงาม7,000มาดิเพื่อนอีกสักดอกหนึ่งไปเอาดิเพื่อนมาต่อมา2,100เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงอุ้ยมือสองมาจ้าคุณผู้ชมแตกไม่เลิกไม่พักคอกันเลยทีเดียวโอ้โหไอ้สุดไม่ไหวปากไม่ไหว23,000ไปหนึ่งดอกโอ้ยมันจะสุดจะเกินไปถึงไหนคุณผู้ชมสาวทำไม่เคยล่าจากแบบด้วยดีเลยยังไงคลิปนี้บอกว่าสุดจำประบอกช่วงเวลา2 ทุ่มละกันนะคุณผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับเยมาพารวยแล้วก็เจอใหม่พรุ่งนี้ก็ผมนะช่วงเวลา 11 โมงช่องนะครับผมเยมา V2 ครับผมไปก่อนแล้วกันส่วนนี้แล้วก็อย่าลืมว่าจบคลิปนี้ลืมตามในเพจด้วยกันนะครับผมแจกในเพจต่ออีก10 รางวัล20 รางวัลไปแชร์ด้วยแล้วกันคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันส่วนนี้สวัสดีจ้า